สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าทุกคนครับ
ท่านคงต้องถามถึงความพร้อมในวันนี้ในการที่จะชี้แจงหรือว่าตอบคำถามทางฝ่ายค้าน
ครับ พร้อมครับ
มีอะไรที่น่าหนักใจหรือเป็นห่วงไหมคะ
ก็ปัญหาของพี่น้องประชาชนครับก็ยังหนักใจอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ต้องทำงานต่อไปนะครับผมว่าท่านรัฐมนตรีทุกท่านเองลงพื้นที่เองแล้วก็ทำงานขยันกันทุกคนเนี่ยผมว่า ทุกท่านมีข้อมูลในการพร้อมที่จะตอบครับ
สำหรับรัฐมนตรีเองก็ได้เตรียมการมาทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะว่าถ้าเกี่ยวข้องกับกระทรวงใด
ผมเชื่อครับว่าทุกท่านได้มีการเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะครับ
ไม่มีความกังวลส่วนไหนเป็นพิเศษใช่ไหมคะ
ไม่มีครับก็กังวลเรื่องของปัญหาของพี่น้องประชาชนนะครับก็อยู่ในใจตลอดเรื่องนี้นะครับก็พยายามทำให้ดีที่สุด นะครับส่วนเรื่องอภิปรายก็เป็นหน้าที่ที่ทางฝ่าย บริหารต้องมาตอบฝ่ายนิติบัญญัติอยู่แล้วเป็นกลไกของรัฐธรรมนูญนะครับที่เราต้อง พร้อมเราต้องปฏิบัติ
ทั้งสองวันนี้
ท่านนายกมีการตั้งวอลลุ่มไหมคะในการพิจารณาประเด็นต่างๆที่จะต้องมีการชี้แจงทันควัน
ไม่มีหรอกครับไม่มีการตั้งวอลลุ่มอะไรครับก็ เหมือนเดิมครับ
ค่ะทั้งสองวันนี้ท่านนายกจะอยู่ที่สภาตลอด
อยู่ที่สภาตลอดครับนะครับ ครับ
เรื่องของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ค่ะหลังจากนี้จะยังไงต่อหลังจากที่มีหมายจับออกมาแล้วจำเป็นจะต้องมีการพักราชการไว้ก่อนไหมคะ
ครับเดี๋ยวท่านผู้บัญชาการรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับกับฝ่ายกฎหมายจะมาคุยกันนะครับก็เดี๋ยวคงบ่ายๆคงมีคำตอบให้นะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมทุกๆฝ่าย
จะเข้ามารายงานท่านนายกเหรอคะ
จะเข้าประชุมก่อนครับ นะครับระหว่างที่ผมขึ้นไปนั่งฟังอภิปรายตอนช่วงต้นแล้วก็ พอลงมาจาก ข้างบนก็จะมานั่งพูดคุยกันว่าจะทำไงต่อไปนะครับ บ่ายๆคงมีข่าวออกมานะครับท่านผู้บัญชาการตัวท่านรักษาการคงออกมาแถลงนะครับ
จะมีพูดคุยเรื่องพลังงานด้วยใช่ไหมคะช่วงบ่าย
ครับได้ครับใช่คงเป็นครับ
นายกเห็นเมื่อวานเรียกท่านสุทินเข้าพบคุยกันเรื่องเรือดำน้ำได้ข้อสรุปบ้างไหมครับ
ก็เป็นมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะครับแต่เป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนก็ยังไม่อยากจะพูดอะไรให้มันหมดก่อนที่มันจะสรุปได้จริงๆก็ต้องให้เกียรติทาง ทั้งสองสามฝ่ายด้วยทั้งผู้ขายผู้ซื้อรัฐบาลจีนนะครับกระทรวงต่างประเทศด้วยเป็นประเด็นละเอียดอ่อนครับที่ต้องให้ความสำคัญจริงๆนะครับ
ทางรัฐบาลจีนเขาเข้าใจความต้องการแล้วก็ความจำเป็นของ
ก็เข้าใจครับผมว่าทุกคนเข้าใจกันหมดก็พยายามบริหารความคาดหวังของแต่ละฝ่ายให้มันลงตัวนะครับ
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวรอตอนบ่ายนะคะขอบพระคุณค่ะ
ติดตามการชี้แจง